สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แทนคุณแผ่นดินไทยทุกท่านนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่บ่อเวนนะครับซึ่งเป็นการติดตามผลงานที่ทางเราเนี่ยนะครับได้มาให้คำแนะนำในการบำรุงรักษาฟื้นฟูทุเรียนที่นี่นะครับพบกับเจ้าของสวนนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รายงานตัวอีกนิดหนึ่งครับ
ครับผมออฟนะครับอยู่บ่อเวนครับ
อือฮึ
ตอนนี้ก็สวนก็เหมือนอย่างที่เห็นครับ
อ่าฮะ
แต่ก่อนแต่แรกเริ่มแรกเลยผมก็ใช้ยาทั่วไป
ครับ
เหมือนกับที่ว่ายาเคมีทั่วไปเราก็ใช้มาจนแบบสุดแล้วแล้วบวกการที่ว่าต้นหุ่มมันถึงทางตันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเออจะไปยังไง
คือคือตอนนั้นน่ะใช้ตามแนวทางกลุ่มผู้รู้เนี่ยคือสารพัดสารพันใครว่าดีเนี่ยก็ด้วยความรัก
ใช่ใช่ ก็ใช้มาหมดครับ
อ่าด้วยความรักที่เรามีต่อทุเรียนของเรา
ใช่ครับ
เราก็ได้นำแนวทางตรงนั้นน่ะมาใช้แต่ท้ายที่สุดเป็นไงฮะเริ่มเริ่มเหลืองเริ่มตาย
ครับผม ครับ ใช่มันก็เริ่มเหลืองแล้วก็ยืนต้นตายเน่าคอดินบ้างอะไรบ้างเราก็แก้จนแบบไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วอะไรแล้วครับจน
อืม อ่าฮะ จนในที่สุด
ในที่สุดวันหนึ่งอ่ะผมได้มาเออมาเจออาจารย์
ครับ
เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แทนคุณแผ่นดินไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ของซูเปอร์เคียร์
อือฮึ
ผมก็เลยเออลองเอามาใช้ดู
อือฮึ
มาใช้แรกๆก็
อ่าใช้แรกๆนี่แบ่งแปลงไหมหรือแยกต้นไหม
แบ่งแปลงครับผมได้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 ใช้บนเขาก่อนอ่าผมได้ใช้บนเขาก่อนแล้วก็
แบ่งแปลง <laughs> ได้ใช้บนเขา อ่าเพื่อเพื่อพิสูจน์ว่าแน่จริงแค่ไหนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับหลังจากพอเราใช้ไปเสร็จปุ๊บโอเคมันค่อนข้างที่ว่าจะเห็นผลใช้ได้ดีแตกต่างจากจากเดิมแล้วก็ทำให้เรามีแนวคิดใหม่ๆแล้วก็เราก็ประหยัดต้นทุนปุ๋ยยาจากที่ว่าเราเคยใช้เคมีทั่วไปอะไรทั่วไปเนี่ย
อ่า อ่า อืม ครับ
แล้วเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ของแทนคุณแผ่นดินก็ก็ทำให้เรา
ครับ
save ต้นทุนพอมาฤดูกาลปีนี้ผมก็ตั้งแต่ตัดลูกไม้เสร็จเนาะ
อือฮึ
ผมก็เลยใช้ทั้งแปลงเลย
อ่าเอาเอาแนวทางที่เราให้คำแนะนำเนี่ยใช้ทั่วทั้งแปลงเลยที่นี่ทั้งหมดประมาณกี่ร้อยต้นนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม ทุเรียนที่นี่อยู่ประมาณประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยครับกว่าต้นครับใช่ครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าร้อย ตอนแรกแบ่งแปลงนี้ก็คือคนละครึ่งคนละประมาณสองร้อยเลยว่าอ่าอย่างนี้เพื่อพิสูจน์ว่าเออในแต่ละแนวทางเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเท่านั้นเอง
ใช่ครับคนละครึ่งประมาณนั้นนะครับ ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเราก็จะวัดเห็นความแตกต่างกันไม่ได้ครับว่าระหว่างผลิตภัณฑ์ตัวเดิมที่เราเคยใช้กับผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นยังไง
อ่าอ่า ใช่ อืม อือฮึ
พอถ้าเราวัดไปปุ๊บเราก็จะเห็นความแตกต่าง
อือฮึ
แล้วเราก็จะมาคำนวณได้ว่ารายปีปุ๊บอะมันช่วย
ครับ ครับ
save แบบไหนอะไรแบบไหนครับ
อืมจนวันเวลาผ่านมาแปลงที่ให้ทางแทนคุณแผ่นดินไทยเนี่ยไปให้คำแนะนำก็คือทางด้านด้านหลังไปนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาเริ่มแสดงสรีระด้วยการแตกยอดแตกใบขึ้นมาให้เราเห็น
ถูกต้องครับใช่ครับ
นั่นแปลว่าเรามาถูกทางแล้ว
เรามาถูกทางแล้วครับ
จึงตัดสินใจว่ายก อ่า
อ่าคือ
ทั้งหมดเนี่ย
ยกทั้งหมดสวนเลยทั้งแปลงเลยครับ
นำมาทำตามแนวทางนี้ทั้งหมดเลยเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆนะครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมคือเรื่องนี้สำคัญมากนะฮะท่านผู้ชมครับสำคัญยังไงเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยแต่ละคนก็รักสวนของตัวเองรักต้นทุเรียนของตัวเองนะครับใครว่าอะไรดีเห็นสวนไหนเขาทำดีก็ก็ไปเอาเยี่ยงเอาเอาอย่างนะครับแล้วก็มาทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ตัวผลิตภัณฑ์หรือหลายๆที่หลายๆบริษัทเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะแตกต่างกันออกไปผลงานก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองอ่าสรุปว่ามันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะออกจาก
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
กงกรรมตรงนี้ไปได้นะครับท้ายที่สุดเงินก็เสียไป
ถูกต้องครับ
พืชเราทรุดลง
ใช่ครับ
อย่างนี้แถวนี้มีเยอะไหม
ถ้าเราไม่มี ก็ค่อนข้างจะเยอะถามว่าอย่างสวนทั่วไปอ่ะเกษตรกรทั่วไปผมก็ว่าน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนอย่างผมอ่ะถ้าเราไม่เปิดใจ
เยอะ ครับ อืมอืม
ไม่ไม่เปิดใจลองกล้าลองหรือกล้าเปลี่ยนความคิดใหม่ๆเราก็จะอยู่แต่ความคิดเดิม
อ่าเราก็เราเคยทำยังไงเราก็ต้องได้ทำเหมือนเดิม
ๆใช่ใช่ครับ
แต่อันนี้การที่ว่าเราเปิดโอกาสใหม่ให้กับทางเราเนี่ยอ่าเพื่อที่จะหาแนวทางใหม่ๆที่เราไม่เคยใช้แล้วเราลองไม่ไม่เคยลองมาเนี่ยเอามาลองซะ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ของแทงแทนคุณเนี่ย
อย่างนี้ ครับ
อย่างที่ผมได้มาลองใช้คือ ต้น ก็เหมือนเอาเอาเอาภาพให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะว่าถ้าพูดไปก็อาจจะหาว่าว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ อ่า อ่าฮะ
คือว่าทุเรียนมันมีความแตกต่างจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อือฮึ
เพราะว่าเราได้เก็บภาพจากปีที่แล้วของเรากลับมาเปรียบเทียบกับปีนี้เราระยะเวลาปีเดียวมันมันผิดกัน
ครับ ครับ อ่ามันมาได้ขนาดนี้อ่าฮะ
อ่าใช่ครับแล้วก็หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วอาการที่ว่ารากเน่าโคนเน่าก็ลดน้อยลง
ลดน้อยลง
ใช่ครับแทบจะ
ที่ที่ผมขับรถมาเนี่ยนะฮะหลายๆแปลงนะฮะมีการถากเปลือกแล้วก็ทาด้วยเมทาเล็กซิลเต็มไปหมดเลยนะฮะต้นเนี่ยนะครับสีชมพูอร่ามงามตามากนะเยอะเลยนะแถวๆนี้
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะว่าส่วนมากอะที่ว่าจะเจอกันก็จะเป็นปัญหาเน่าคอดินรากเน่าไฟท็อปท็อปฟิลเข้าต้นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ่าฮะ แต่ทีนี้ผมผมจริงๆนะท่านผู้ชมไม่ผมไม่เคยเห็นคุณออฟเนี่ยนะครับต้องไปถากเปลือกแล้วก็
ผมไม่มีขูดต้นทาต้นแม้แต่ต้นเดียวครับ
ไม่มีเลยนะครับ ในสภาพผืนดินเดียวกันอยู่หมู่บ้านเดียวกันแปลงเดียวกันเนี่ยนะครับไม่มีเลยนะฮะ
ครับ และเข็มผมก็ไม่ต้องฝังเหมือนคนอื่น
ครับอ่าไม่ต้องฝังเข็มด้วยเห็นไหม
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็ เรารู้สึกมีความยินดีร่วมกับเจ้าของสวนนะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเรามีความรู้สึกว่าอิ่มเอิบใจเหมือนกับได้ทำบุญนะครับ
ครับ
เราแบ่งปันความรู้และก็ประสบการณ์ที่เรามีทำให้เจ้าของสวนนะฮะที่เขากำลังประสบปัญหาเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตและปัญหาไปได้แล้วก็นำเงินนะฮะ เข้าสู่ครอบครัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแทนที่ลูกค้าบางกลุ่มเนี่ยก็คือนำเงินออกจากครอบครัวนี่ใครว่ายาที่ไหนดีๆก็ก็ออกไปซื้อ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวนี้
ขนกันไป
ปุ๋ยยาค่อนข้างแพงขึ้นถามว่าถ้าเราใช้แบบเหมือนหว่านแหเราก็กลายเป็นเราสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ครับ
แพงแพงมากครับ อ่าฮะ อืม อืม นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนี่ยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ไตร่ตรองดูสักเล็กน้อยนะครับถ้าหากว่าท่านได้ทดลอง ทำตามแนวความคิดของตัวเองความสามารถของตัวเองนะฮะ ถึงที่สุดแล้วพืชของเราก็ยังไม่ไปไหนอีกเนี่ยผมขอแนะนำนะท่านผู้ชม หาแนวทางใหม่เข้ามาเปรียบเทียบเหมือนกับคุณออฟเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะได้รู้ว่าเออเราเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือเปล่า
อ่าใช่ครับผม
นะฮะเราไปได้หรือไม่
ครับ
นะครับเนี่ยและเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินดูสวนของคุณออฟว่าในสิ่งที่พวกเราพูดไปเนี่ยคุณออฟพูดไปว่ามันฟื้นจริงหรือไม่นั่นน่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันดูว่าการแผ่กิ่งก้านสาขาของเขาเป็นยังไงแล้วก็ในเรื่องของ การที่ไม่ต้องถากเปลือกไม่ต้องมาทาเมทาเล็กซิลไม่ต้องไปฝังเข็มเนี่ยที่นี่มีจริงหรือไม่นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ
ครับผม ครับผม
ยุคนี้เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะครับท่านผู้ชมก็พึง สังเกตดูเอาละกันนะครับศึกษาไปพร้อมๆกันและที่สำคัญที่สุดถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ ไม่คิดริเริ่มที่จะหาทางออกด้วยการ เอามันเนี่ยอย่างปีที่แล้ว ที่เรามาทำกันแบ่งเป็นคนละครึ่งถ้าท่านผู้ชมทำแบบเป็นคนละครึ่งไม่ได้
ครับ
เอาสักต้นสองต้นก็ได้
ใช่ครับลองลองเปิดใจดูครับลองเปิดใจดูครับ
นะฮะ ลองเปิดใจดู นั่นเองนะฮะแล้วท่านผู้ชมก็จะสามารถหาทางออกได้นั่นเองนะครับเพื่อไปช่วยพืชที่ท่านรักเอาละนะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมในวันนี้นะฮะพบกับทางออกโดยเร็วนะครับฟื้นฟูทุเรียนของตัวเองให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นหาเงินเข้าบ้านให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมกับคุณออฟลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ